สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูหยังเนี่ยจ้า มาเบิ่งกันเด้อจ้า อันนี้เปิดผ้าอบออกมา บ่น่ะ บ่แม่นผ้าอบจ้า อันนี้คือหมกปลาซิวจ้าพี่น้องจ้า อันดับแรกก็ก่อไฟก่อนเด้อ พุ้นน่ะ ผู้ซอยหลายคือหยังนี่จ้า พุ้นน่ะ ซอยดัง <laughs> เป็นคนดังนะ เขาเป็นคนอ่อย เป็นคนดัง พุ้น เป็นคนเอาถ่านพร้อม พุ้นเอ้ย พุ้นน่ะ ก่อไฟไว้รอ เดี๋ยวจากนั้นเราก็ไปเตรียมเครื่องนะจ๊ะ นี่ไฟลุกบุบๆ โอ้ เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟลุกขึ้นจำจ้า ไปจ้า เอา นึ่งข้าวไว้บ่ดี ใส่เขาก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะจ๊ะ เตรียมข้าวไว้กับข้าวแลงนะจ๊ะพี่น้อง ผู้ใดหิวก็มากินนำกันนะจ๊ะ มา มื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูหมกปลาซิวจ้ะพี่น้องจ้า เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว ได้ปลาซิวมาแล้วนะคะ นี่ อันดับแรกเราก็เตรียมเคี่ยงพริกมันก่อนนะคะ พริกแกงนะคะ พริกหมกเฮานี่แหละ ใส่พริก ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมซื่อๆ นี่ค่ะ โขลกๆๆๆ โคเรโคเรโคเร นี่ ตำพอแต่โพดแต่ภาพนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า หลังจากนั้นเห็นบ่คะ ปลาซิวตัวงามงาม เอามาเลยค่ะ เราก็ชงกันนะคะ น้ำปลาร้า น้ำผงนัว นี่ น้ำปลาร้าสูตรยายรักนะคะ แล้วก็ผงนัวใส่เข้าไป ผักที่เราเตรียมไว้ก็ใส่เข้าไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โคเรโคเรโคเร คนๆ ก่อน ผสมนะคะ ผู้ใดอยากซิมก็ซิมนะคะ ผู้ใดบ่อยากซิม มันมั่นใจในฝีมือก็บ่เป็นหยังจ้ะ โคเรโคเรเข้าไป เพราะว่ามันเข้ากัน ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ หลังจากนั้นก็เตรียมใบตองมาเลยจ้า วันนี้สิหมกใส่ใบตองเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ หมกแล้วก็ห่อ เขาก็เลยเรียกว่าห่อหมกว่านะ เอาใบตองมาแล้วก็ห่อห่อนะจ๊ะ นี่ ปลาซิวก็โตงามๆ ดอกค่ะพี่น้องจ้า นี่ได้หนึ่งห่อนะจ๊ะ เมื่อกี้เฮ็ดได้อยู่สองห่อเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ห่อที่หนึ่งผ่านไป ฝีมืออย่าว่ากัน เอาเน้นรสชาติค่ะ ห่อหกหมกที่สองวันน่ะ ห่อไป การห่อใบตองนะคะ ก็พยายามห่อได้หลายชั้นเนี่ยจังนะ เพราะว่าถ้าเฮาหมกไว้โดนๆ นะคะ รสชาติของใบตองมันก็หอมนำ แล้วก็มันไม่ไหม้ไปถึงปลา นี่ครูอ้อมก็ใส่หลายชั้นเนี่ยจักหน่อยนะ ก็ห่อๆ นะ น้ำเริ่มย้อยออกมา ไม่เป็นไรจ้า มัดไป มัดไป ห่อๆ ไป โอ้ย ฝีมือนี่บ่เป็นหยังค่ะ เราเน้นข้างในอันน่า ชงเมื่อกี้ได้อยู่สองหมกเลยจ้า ไปจ้า ได้ห่อเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดจั่งใดต่อ ก็ไปดูไฟของเรา โอ้ เมื่อมีไฟแตกแดงฉานเรียบร้อยแล้ว มาจ้า บัดนี้ ไฟคือแดงดีแท้ ฮงๆ ดีแท้ อ้าว มาจ้า พร้อมที่จะย่างแล้วนะจ้า มาจ้า ห่อหมกปลาซิวเลยจ้ะพี่น้องจ้า การเฮ็ดกับข้าวแบบใช้ไฟกับเตาถ่านกับใบตองนี่ สิมีรสชาติที่กลิ่นเริ่มหอมนะจ๊ะพี่น้องจ้า อุ้ย ตั้งไปจักคราว กลิ่นมันสิเริ่มออกมาหอม โอ้ย ไฟก็แตกโพะพะโพะพะโพะพะ มาได้เวลา ครูอ้อมก็ค่อยๆ ไป ย่างไปย่างไปนะจ๊ะ นี่ มันก็เริ่มยอบแล้ว เริ่มยุบแล้วนะจ๊ะ เบ้ย นี่ใบตอง การห่อหลายชั้นมันก็สิไปหนจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า เวลาผ่านไป จากสว่างก็เริ่มสิมืด ปีนแล้วก็ปีนอีก นี่ อาหารจะอร่อยมันต้องใช้เวลาจักหน่อย เพิ่นไหนได้ ค่ำเลยพี่น้อง <laughs> สุกแล้วจ้า พอประมาณแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไง แกะก่อน แกะใบตองชั้นที่ 1 ใบตองชั้นที่ 2 แกะออกไป ได้มาแล้วหนึ่งห่อ หนึ่งหมก แกะเบิ่งข้างในบัดนี้ ว้าว นี่จ้ะพี่น้องจ๋า หน้าตาห่อหมกครูอ้อมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันนะจ้า ห่อหมกปลาซิวของครูอ้อม นี่ ลูกโดดก็เยอะเด้นี่ ว่าน่ะ โอ้ย ผู้ใดหิวข้าวมากินข้าวนำกันเด้อจ้า อาหารพื้นบ้านของเฮานี่ล่ะ บ้านๆ นี่จ้า แซ่บเลยจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ย อร่อย อร่อย จั่งใดก็อย่าลืมกดหัวใจให้กันแหน่เด้อจ้า กดหัวใจ กดติดตามกันไว้เด้อ คันครูอ้อมมีคลิปอีหยังดีๆ เวลาเฮ็ดกับข้าวก็สิได้เด้งขึ้นไปเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้ด้วยนะจ๊ะ ผู้ใดก็อย่าถิ่มกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ แล้วคลิปหน้าสิหาคลิปดีๆ มาให้เบิ่งกันนะจ๊ะ อย่าลืมกดหัวใจให้กันเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวจ้า